สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับ พาพี่พี่น้องมา อยู่ที่งานแต่งครับ งานแต่งครับ บ่าวใต้กับสาวเหนือครับ งานแต่งครับ กำลังแห่ขันหมากเจ้าบ่าวครับ บ่าวใต้กับสาวเหนือ การแห่ขันหมากครับ บ่าวใต้กับสาวเหนือครับ แห่ขันหมากครับผม บ่าวใต้กับสาวเหนือครับ บ้านงานแต่งครับ ประเพณีทางภาคเหนือครับ
ตอนนี้ขันหมากมาถึงแล้วนะฮะ คุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าสาว เชิญด้านใน
น้องเอ๋ย ในความรักของเจ้า ต้องใช้น้ำเหล้ามาปลอบดวงใจ วิมานความฝันของพี่พังไม่มีชิ้นดีจนยับย่อยลงไป ต่อไปนี้เรือนหอจะไม่เหลือแต่เงินทองเสียใจ ถ้าพี่เกิดนึกขึ้นมาบ้าง จะทวงคืนชิงนางไร้ความไม่ได้ ถ้าหากพี่แค้นขึ้นมาคราวใด ถ้าหากพี่แค้นขึ้นมาคราวใด น้องเอ๋ยจะได้รู้ดีกันเลย ขันหมากที่แห่มาแล้ว น้องแก้วจะกลับไม่ใยดี นี่หรือความรักของหญิง เมื่อน้ำกรอกกลิ้งไม่เคยคงที่ ใจร้อนทีดังถูกจี้ด้วยไฟ น้องแห่แบกขันหมากมา ดูหรือแก้วตามาบอกให้พี่กลับไป นึกว่าโดนเขาแหวนเงินเพชรเหมือนโดนมีดเชือนเชือดจนทั่วหัวใจ แก้วและแหวนแก้วหูฝังเพชรช่างสวยงามเสด็จจากที่น้องบอกไป
เอาถ่ายวีดีโอได้ครับ
เที่ยวหน้ากัน
วิดีโอ วิ่ง
ต่างเดินแหมอง
เก่าแล้ว เอาเลยกดก่อน
น้องเอ๋ยงานความรักของเจ้าที่ต้องใช้น้ำเหล้ามาปลอบดวงใจ วิมานลำความฝันของพี่พังไม่มีชิ้นดีจนยับย่อยลงไป ต่อไปนี้เรือนหอจะเหลือแต่เพียงก้อให้เศษแทนใจ เมื่อพี่เกิดนึกขึ้นมาได้จะทวงคืนชิงนางไกลจาก ถ้าหากว่าแค้นขึ้นมาคราวใดถ้าหากว่าแค้นถ้าหาก
บรรยากาศอยู่ที่งานแต่งครับบ่าวใต้สาวเหนือครับผม
ผ่านประตูเงินประตูทองนะฮะ เขาเรียกว่าอุปสรรคความรักนะฮะ น้องเม่นจะผ่านเข้ามาหาเจ้าสาวน่าจะต้องเจออุปสรรคต่างๆมากมาย
งานแต่งครับ บ่าวใต้สาวเหนือครับ
แต่ละจุด เพื่อนเจ้าสาวรับไม้ไหมครับรับไม้ไหมเอ่ย ขอไม้หนึ่งตัวครับเม่น เอามา เขาเรียกว่าอุปสรรคความรักนะครับก่อนที่ จะ มาทำพิธีมงคลสมรสวันนี้เจ้าบ่าวนะครับจากจังหวัดตรังนะครับ ไกลเลยทีเดียว ยกขันหมากมา มาถึงบริเวณจัดพิธีแต่ก็ยังเข้าหาเจ้าสาวไม่ได้ นะครับ ไม่มาหรือยังเอ่ย เขาอยาก
บรรยากาศครับอยู่งานแต่งครับ
ได้ยินเสียงเพื่อนเจ้าสาวว่าให้เจ้าทำอะไร
บอกรักเป็นภาษาใต้หน่อยค่ะเอาดังๆนะ
ผมรักพลอยครับ ผมรักพลอยครับ อ๋อรักกันอ๋อ
ไม่ได้ยินเลยแหล่งใต้ว่ายังไงนะ เอาอีกครั้งหนึ่งครับน้องเม่น
ได้ว่าไง
ครับ
ผมรักร้อยครับ
เน่ ผ่านไหมผ่านไหม
ยัง
เอาผ่าน
อีกครับ
คนที่ถือคนนั้นก็ชื่อพลอยเหมือนกันนะคนนั้นนะ แต่พลอยนั้นแต่งงานเมื่อเดือนที่แล้ว อ้าวมาประตูของคุณแม่ คุณแม่น้องส่งไมค์ให้คุณแม่หน่อยไมค์เมื่อกี้อยู่ไหน อ่ะคุณแม่ จะฮ้องกันเขยว่าจะไดดี ไม่มีปัญหา แม่โอ้แม่ง่ายเหลือเกินไม่มีปัญหาขอให้ได้ซองแม่ปล่อยผ่าน
เว้
จังหวัดตรัง
บรรยากาศครับแต่งงานครับ
รอดไป
บ่าวใต้กับสาวเหนือครับ
เดี๋ยวเจ้าสาวก็ออกไปมารับทีหลัง
บ่าวใต้กับสาวเหนือครับผ่านประตูขึ้นผ่านประตูท่องครับบรรยากาศครับ
แอบอยู่ก่อนเจ้าสาวอย่าเพิ่งออกมา เรียบร้อยนะครับผ่าน สมกับที่มาไกลนะซองสามซองเอามาตรงนี้ครับมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้น้องเม่นน้องเม่นมาตรงนี้นี่ น้องเพชรรอล้างเท้าอยู่นะเอาฝากเพื่อนไว้ก่อนเอาผ่านทุกเทียนแผ่ฝากไว้แล้วอย่ามาฝั่งนู้นนะฮะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนล้างเท้าเจ้าบ่าวนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่จุดพิธี
ขั้นตอนครับล้างเท้าให้เจ้าบ่าวนะครับขั้นตอน ล้างเท้าให้เจ้าบ่าวนะครับ
ในวันนี้นะครับเนาะเจ้าบ่าวจากจังหวัดตรังนะครับน้องเม่นนะครับ
ล้างเท้าให้เจ้าบ่าวนะครับ ล้างเท้าให้เจ้าบ่าวนะครับ
เมื่อ กี้สัมภาษณ์กันไปนิดนึงเชิญด้านในเลยครับ เจ้าบ่าวนั่งอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ขออนุญาตเก็บ ขบวนขันหมากครับ เข้ามาได้เลยอ้อมมาตรงนู้นเลยครับก็เข้าไปฝั่งนู้นเลย เชิญเข้ามาข้างในเลยครับตรงนี้เลย เชิญครับ เอาไว้ฝั่งนู้นเลยครับ คุณพ่อคุณแม่ไอ้เจ้าครับขอเชิญนะครับ เข้ามาเลยครับฝั่งนู้นครับถือไปเลยครับ
บรรยากาศครับพิธีการแต่งครับ บ่าวใต้สาวเหนือครับ
นะครับ คุณพ่อวันนาชูบานแล้วก็คุณแม่รมรอดไก่ คุณแม่ฝั่งนู้นครับแม่ถือไปก่อน เดี๋ยวต้องสู่ขอก่อนเอาวางด้านล่างก่อนก็ได้ครับ ให้ลูกชายส่งให้ คุณพ่อนั่งด้านในนะคุณแม่นั่งด้านนอกนะครับ เอาพันอันคู่ไว้ตรงนู้นเอาพวกขนมไว้ฝั่งนู้นดีกว่า เอาพัน เอาฝั่งด้านหลังครับ ช่วงนี้นะครับขบวนขันหมากจากจังหวัดตรังนะได้เดินทางพร้อมกับทีมงานมาถึงบริเวณจุดพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ จะให้ต้องมีการสู่ขอเจรจาสู่ขอก่อนว่าเขาจะยอมมอบลูกสาวให้ไหมนะครับโดยคุณพ่อจะเป็นผู้ที่เป็นเจ้าแก่เองเลยขอฝ่ายเจ้าสาวนะน้องเม่นไปนั่งฝั่งใกล้ๆฝั่งแม่นุ่นแป๊บนึงให้เจรจาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ คุณพ่อครับ คุณพ่อวนาครับแล้ว เดี๋ยวช่วยเจรจาสู่ขอคุณพ่อสุพัฒน์หน่อยว่า นะยกขันหมากจากจังหวัดตรังมาคุณพ่อของคุณแม่ฝั่งทุ่งเสลี่ยมจะยินดียกมอบให้ไหมครับเจรจาเลยครับ
นะครับมาก็นะครับ การนะ ก็ ให้มาช่วย เบา กัน เดี๋ยวผมจะยินยอมไหม ยินยอมไหม
พ่อฟังรู้เรื่องไหม
ขอภาษากลางได้ไหมครับคุณพ่อครับ
พ่อฟังรู้เรื่องไหมพ่อ
คุณพ่อสุพัฒน์นั่งแปลอยู่คุณพ่อสุพัฒน์กำลังแปลอยู่ว่าเอ๊ะพูดอะไรนะ คุณพ่อขออนุญาตเป็นภาษากลางนะครับเนาะ
ครับผมครับ
เอาเป็นภาษา
พ่อมาขอลูกสาวขอลูกสาวคุณพ่อ คุณพ่อสุพัฒน์ ให้กับลูกชาย
อ่า
สุพัฒน์ใจ
อ่า โอเคไหมพ่อ
ถามหน่อยยอมยกให้ไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวก็ใกล้จะเจอกันนะ
โอเคครับผม
บรรยากาศสู่ขอนะครับสู่ขอลูกสาวนะครับบ่าวใต้
ก็ คือมาแล้วเนาะ แล้วก็รักกันก็ไม่เป็นไรครับผม
สาวเหนือนะครับ
ก็ยินดีด้วย ครับผม
ครับผม
ยินดีนะครับขออนุญาตเป็นไมค์ยินดีแล้วเอาเสียงปรบมือเลยครับตอนนี้ลูกเขยจังหวัดตรังแล้วนะฮะ ทีนี้ เอาเจ้าบ่าวถือเอาสินสอดเอาส่งให้คุณพ่อกับคุณแม่ส่งมอบให้ฝ่ายเจ้าสาวนะครับ
เดี๋ยวสอบถามหลังบ้าน
ตอนแล้วก็ต้องมาขอนะ2,000 ขออนุญาตแจ้งสินสอดทองมั่นนะฮะสินสอดฝ่ายเจ้าบ่าวนั้นยกมาเป็นสินสอด 299,999 บาท ทอง 3 บาท แล้วก็โฉนดห้องชุดคอนโด ราคา2.9 ล้านนะครับขอเสียงปรบมือสินสอดทองมั่นนะครับวันนี้ เรียบร้อยคุณพ่อครับจากจังหวัดตรังครับส่งมอบให้กับคุณพ่อฝั่งทุ่งเสลี่ยมครับส่งผ่านมาแม่เกียรติรับต่อเลยแล้วส่งมาให้น้องแต๊ก นะครับน่าชื่นใจนะพูดไปก็ขนลุกนะโหสินสอดทองมั่นโฉนดที่ดินเยอะแยะคอนโด ตอนนี้ รับเรียบร้อยเดี๋ยวแม่เขียดจะต้องพาเจ้าบ่าวไปรับเจ้าสาวนะซ่อนลูกไว้ตรงไหน เอ๊ะอยู่ไหนวะอยู่นั่นเถอะ หาก็เจอแล้วอยู่ตรงไหนเอ้าจูงมือลูกเขยไปหาตามหาเจ้าสาวที่อยู่ไหน เอ้าอยู่นั่นเตอะอยู่ไหนเนาะไปเลย เจ้าบ่าวหล่อคมเข้ม ไปอยู่ไหนก็ไปปาไปเลยอีแม่ ยกก็เปลี่ยนแล้วไปบอกปาไปมาได้เนอะ นี่ เคล็ดลับว่าจะต้องพาไปรับสู่ขอแล้วมอบให้ก็ต้องพาไปถึงที่อยู่ตรงไหน ขึ้นไปรับเลยพาไปถึงห้องเลยเปิดกุญแจ <laughs> เอามือควักพลอยลงมาลูกเนี่ย <laughs> แม่ขึ้นมาไหนบอกไหวเริ่มได้ยัง ตั้งแต่เป็นพิธีกรนายพิธีมากองเชียร์ไม่เยอะขนาดนี้ <laughs> นะกองเชียร์เยอะมากนะครับนี้ดีใจนะครับเนาะภาคเหนือภาคใต้ตอนนี้เรา มาเจอกันทั้งคู่สัมภาษณ์นะบอกว่าพบรักกันที่จังหวัดภูเก็ตนะทำงานโรงแรมด้วยกัน นะครับนี่ไม่ใช่อุปสรรคนะครับมาแล้วนะครับ น้องเม่นจูงมือน้องพลอย นะครับมาเลยนะครับ แม่เขียดก็พามาเลยนะบริเวณจุดพิธี เดี๋ยวเราจะปูเรียงสินสอดไปนั่งเลยครับ ถอดรองเท้าเลยลูกถอดรองเท้าเลย นั่งฝั่งใครฝั่งเรานะครับน้องเบนข้ามไปนั่งฝั่งคุณพ่อคุณแม่ฝั่งโน้นเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะทำพิธีต่อไปขออนุญาตเก็บภาพสักครู่นะครับนั่งชิดกันเลยครับน้องพลอยกับน้องเบนครับนั่งชิดกันเลย
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม
นะคุณพ่อคุณแม่พยายามยืดตัวตรงเข้าไว้นะครับแล้วก็มองลง